เอกสาวสวยอย่างเบลล่ารานีดีกว่านะครับให้เขาไปอัปเดตกรณีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเธอเนี่ยที่เข้าข่ายโฆษณาเกินจริงนะครับแล้วก็ไปอัปเดตความหวานนะฮะกับเวียร์
ค่ะ
ศุกลวัฒน์นะฮะบอกเลยว่าหวานหนักมาก
ขยันหยอดกันดีดีคู่รักข้ามช่องเวียร์เบลล่าที่ทำเอาแฟนคลับฟินกระจาย เมื่อต่างฝ่ายต่างคอมเมนต์แซวกันและกัน โดยสาวเบลล่าเข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพกล้ามแน่นๆของหนุ่มเวียร์ว่าขายของเก่ง ซึ่งอเจ้าเบลล่าก็ออกตัวว่าแค่แซวเล่นไม่ได้หวงเลยซักกันนิดจ้า
ขายของเก่ง <laughs> เรื่องธรรมดาก็เราก็ follow Instagram กันนะพอมันมีรูปที่แบบ น่าแซวแล้วก็แซวปกติ ก็อาจจะเป็นเพราะไม่ได้เจอกันเนี่ยแหละก็เจอกันผ่านในรูปค่ะ
แม่หญิงเบลล่ายังเผยถึงกรณีธุรกิจอาหารเสริมที่เข้าข่ายโฆษณาเกินจริง จนต้องเข้าชี้แจงที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค พร้อมหุ้นส่วนนักแสดงสาวมะปรางวิรากานต์เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา ว่าตอนนี้ไร้ความกังวลใดๆ เพราะทำธุรกิจด้วยความบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วละค่ะ
เบลอะเข้าไปในฐานะพยานค่ะ แล้วก็ให้ข้อมูลอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ต้องการค่ะ
เขายังมีอะไรอีกไหมมีการนัดหมายเพิ่มเติมหลังจากนี้ไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ แต่ว่าคือถ้ามีคือยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ค่ะ
เบลเองยังกังวลใดๆไหมคะ หรือว่าก็
สำหรับตอนนี้ไม่ได้กังวลค่ะ อย่างที่บอกก็คือเราได้แสดงความบริสุทธิ์ใจของเราไปแล้ว
และเพราะเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีเพจปลอมกุข่าวว่าสาวเบลล่าน้ำตาตกตำรวจไม่ให้ประกันตัว งานนี้นางเอกคนสวยก็ไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าเพื่อนดาราบางคนเจอแรงถึงขนาดกุข่าวว่าเสียชีวิตก็มีมาแล้วค่ะ